สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะวันนี้จะมาทำกิจกรรมจิตศึกษาค่ะ กิจกรรมที่พวกเรานะคะเลือกมานำเสนอวันนี้ก็คือกิจกรรมโยคะค่ะ วัตถุประสงค์ของโยคะนะคะ ก็คือช่วยฝึกสติสมาธิค่ะ ฝึกสติสมาธิให้เรามีแบบใจจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นๆ ให้เราอยู่กับตัวเองค่ะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะคือเราจะนั่งจับกลุ่มกันค่ะ หรือยืนก็ได้นะคะค่ะ วงกลมวงกลมนะคะ แล้วก็ทำท่าค้างไว้ข้างละ10 วิค่ะ ท่าแรกนะคะก็คือท่ายืดเหยียดค่ะ เราต้องนั่งลงไปทำนะคะ ยืดขาออกมาค่ะ แล้วก็เอามือนะคะ พยายามไปแตะที่เท้าให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วค้างไว้10 วินะคะ
นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่สองนะคะคือท่าผีเสื้อนะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะ คือท่าภูเขานะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่สี่นะคะคือท่าต้นไม้ค่ะ เราจะค้างไว้ประมาณ 10 วินะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็สลับท่าที่สี่นะคะ คือท่าต้นไม้นะคะ เราจะค้างไว้ประมาณ 10 วินะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นเราก็สลับข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปท่าที่ 5 นะคะ ท่าเก้าอี้ค่ะนำมือทั้งสองข้างมาประสานกัน แล้วย่อเข่าลงเล็กน้อย ค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สำหรับกิจกรรมวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ